สวัสดีครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัย วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่นั่นถูกผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 ระบาด เขามีผลกระทบยังไง ไปชมภาพกันเลยครับ จากการติดตามสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้ประกอบการอาชีพเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในเขตอำเภอยางตลาด และประสบปัญหาภาวะเดียวกันถึง 4 ด้าน คือ 1. ระมัดระวังตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 2. กุ้งไม่สามารถจับส่งให้ลูกค้าได้ 3. จะไม่มีน้ำเปลี่ยนถ่ายในบ่อเลี้ยงกุ้ง เนื่องจากเขื่อนลำปาวปิด 4. สภาพอากาศที่วิปริตทั้งร้อนและมีฝนตก ซึ่งจะทำให้กุ้งปรับสภาพไม่ทัน และเกิดการน็อกตาย เกษตรกรนะครับจึงหาทางออกโดยการจับกุ้งจากบ่อขึ้นมาจำหน่ายที่หน้าบ้าน เพราะไม่มีตลาดส่ง เหลือเพียงกิโลกรัมละ 150-200 บาท จากปกติราคากิโลกรัมละนะฮะ250 บาทถึง 300 บาท แต่ปีนี้ประสบปัญหาโรคโควิด -19 ระบาด จึงต้องนำกุ้งมาขายกิโลกรัมละ 200 บาท ก็ดีกว่าจะปล่อยให้กุ้งน็อกตายนะครับ และทำให้สูญเสียรายได้ จากธุรกิจการจำหน่ายกุ้งในภาพรวมหลายสิบล้านบาทครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยได้ใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ